สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมช่างโด่งในช่องช่างโด่ง DIY ครับ วันนี้ผมจะพามาตัดเหล็กหนาด้วยไฟเบอร์ โดยใบไม่แตกนะครับ
ใบไม่แตกนี่หมายความว่าเหล็กมันมีความหนา
ความหนาครับ
เวลาตัดนี่ต้องทำยังไงช่างโด่ง
อ่าเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยครับ อันนี้ครับผมตัดเมื่อกี้ผมตัดให้ดูคือเหล็กหนาครับ
เหล็กหนานะเป็นความหนายังไงช่างโด่ง
หนาอยู่ประมาณ สองถึงสามมิลครับ
อ่าอันนี้คือคือถ้า อันนี้คือถ้ามันหนาเกินนะครับถ้าเรากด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 ตัวไฟเบอร์ลงไปแรงๆจะเป็นยังไงครับ
อ่าใบจะแตกแล้วก็ชิ้นงานก็จะเบี้ยวครับ
ชิ้นงานมีโอกาสเบี้ยวนะ
ใช่ครับ
แล้วกดแรงๆไวๆกดแรงๆไวๆนี่คือเหมือนเร่งงานนะ
ใช่ครับ
เอ่อใบมันกัดไม่ทัน
กัดไม่ทันครับจะทำให้ใบแตกแล้วก็ชิ้นงานเบี้ยว
อ่าทำให้ใบ ใบแตกแล้วก็เสียหายนะ
ใช่ครับ
จะโดนเราด้วยดิ
ใช่
นะครับโอเคดูวิธีการตัดต่อแล้วกันนะ
ใช่ครับ
กดเบาๆนะ นี่ ความหนาแล้วหนาหนาด้วยนะช่างโด่งนะ
หนาครับ
เพราะว่าอันนี้คืออันนี้เราจะมาทำอะไรโครงสร้างนะ
โครงสร้างครับ
โครงสร้างก็ต้องแข็งแรงหน่อยนะครับ
ใช่
ครับเลย
สามสี่
ก็นี่ครับที่ผมตัดให้ดูนี่โดยการตัดเบาๆของไฟเบอร์นะครับถ้าตัดแรงมันจะทำให้ใบแตกและกระเด็นนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ไม่รู้ครับได้ดูกันหากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามผมในช่องช่างโด่ง DIY นะครับ รูปนั้นผมใช้ได้
เข้ามาใกล้ๆต้องเข้าแล้วก็ออก เอาแล้วตัดเลย